พร้อมไหม
พร้อมค่
อ่ะ
เริ่มได้เลยค่ะ
ะ
ทุกคนค่ะวันนี้เราอยู่กับอายกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้
แล้วก็อยู่กับเรา Bogus Lexy วันนี้เนี่ย เมาท์มอยกันอีกแล้ว
อื
ถ้าเจอเราสองคนเนี่ย
ม แรงนะ
โอ้ยเอาแรงเลยเหรอแม่
ถามแรงได้ใช่ไหมคะ
เบาๆก็ได
แรงแบบไหน
้เออ
โอ้แรงได้ทุกเรื่องนะ เออ
อัปเดตตอนนี้ก่อนเลยดีกว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับว่าที่
ว่าที่อะไรเอ่ย
อืม
จบปริญญาโทอะไรนะแม่
อ่า
จบปริญญาโท
บัณฑิตว่าที่
เออ
อ่
บัณฑิต
บัณฑิตเออ
า เป็นไงบ้างเราเร็วเรียนจบละรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็เรียนจบโทแล้วนะคะทุกคนก็ดีใจมากๆค่ะก็
อืม ไปซุ่มเรียนตั้งแต่เมื่อไหร่น้องอายกัน
เขาเรียนตลอดนะฉันดูอยู่
จริงเหรอฉันรู้สึกว่านางมีงานเยอะนางไปเรียนตอนไหนวะ
เขาไป เขาไปเรียนจ้าเรียนโทจ้าเออ
อ่าเรียนที่ไหนยังไงคะ
เรียนที่ศรีปทุมค่ะก็
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสาขาจิตวิทยาองค์กร
โอ้โห
โอ้โห
รอต่อดอกเป็นด็อกเตอร์เลยไหม
คือ
ก็ก็ก็อยากอยากเหมือนกันค่ะอยาก
เอ้
อ่า ต่อเลยนะ
ย
ต่อด็อกเตอร์เลย
ได้ค่ะ
ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะรับปริญญา
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ นี่คือเรื่องของการเรียนเรียบร้อย
ค่ะอ่า
ค่ะ
Road to หรือไม่ Road to ดีกว่าปีนี้หรือปีไหนอยากรู้เลย
เอาถามเลยเหรอ
รถทูแน่นอนค่ะ
ว้า
อ่า
ว
ปีไหน สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด คะ
ก็ต้องปีหน้าสิคะเรียนจบโทแล้ว
เออ
เออ
จริงๆขอย้อนสักนิดนึงได้ไหม
อะไรเอ่ย
ย้อนเส้นทางของการเป็นนางงามหน่อยเพราะว่าหลายคนอ่าบางคนก็รู้แล้วนะแต่บางคนที่แบบเพิ่งมาฟังเราอะไรอย่างเงี้ยใครเป็นคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าก้าวเข้าสู่เวทีการประกวดนางงาม
ใครเหรอคะ เออเราจำไม่ได้อะเราเราเห็นตอนนั้นน่ะคือเราดูทีวีอยู่
ค่ะ
อืม
นั่งดูอยู่บ้านเนี้ยเหรอ
เด็กน้อยมาก เออดูเด็กน้อยมาก
เอา
ค่ะ
อ่า
แล้วก็เหมือนแบบว่าเรามีเหมือนแบบมีใครไม่รู้มาเยี่ยมเราในที่บ้าน
ค่ะอืม
แล้วเขาก็ไม่ยอมนอน
อืม
อืม
เราก็แบบว่านอนไม่หลับเป็นเด็กน้อยไง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็แบบว่าขึ้นไปนอนเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมแล้วก็เห็นเขาแบบไม่พี่ดูนางงามอยู่
อ๋อ อ๋
โอ้
เออเราก็แบบว่าโอเคนั้นดูด้วยก็ได้
อ
เรารู้สึกแบบโหดูแล้วแบบอยากเป็นหนึ่งในนั้นน่ะ
ครั้งนั้นมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้รู้สึกว่ามีแรงบันดาลใจเนาะ
อ๋อ
ใช่อยากเป็นหนึ่งในนั้นผู้เข้าประกวดหนึ่งในนั้นว่า
อืม
เออ
อยากไปยืนตรงนั้นอะ
อ่า
เพื่อว่าเราเรารู้สึกแบบเขาพูดแล้วเขาดูมีเสน่ห์ดูมีพลังเดินแล้วแบบดูแบบโห
แต่ตอนนั้นเรายังเดินไม่ได
ยังเดินไม่ได้เป็นเด็กน้อย
้ ชีวิตยังไม่เคยเป็นนางงามเนาะ
เด็กน้อย
เด็กน้อยห้า
เป็นเด็กน้อยอยู่
อืม
ห้าขวบได้มั้งห้าขวบห้า
ค่ะ
อุ้ย
อ่ะเรียกว่ามี
ขวบ
point มีความใฝ่ฝันละ
อ่า
และการดำเนินหรือการเดินทางไปตามความฝันล่ะได้ได้ทำอะไรบ้างไหม
อืม ตอนแรกไม่
ค่ะ
อืม
เพราะว่าโดนบูลลี่
เอาเหรอ
อืมอ่ะ
โดนบูลลี่
สวยอย่างนี้โดนบูลลี่เหรอเนี่ย
เรื่อง ไม่แม่ตอนตอนเด็กมันมันดำสกปรกไง
อ๋อ <laughs> คือตอนนั้นสมมติเอาอย่างนี้จริงไหมเขาสมัยตอนเด็กสมมติถ้าเราตัวดำเราก็จะโดนล้อว่าเป็นอีดงเป็นอีดำเขาไม่รู้หรอกว่า exotic มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่
อืม
เออไม่รู้หรอก
ไหม
ตอนนั้นอาการโดนล้ออะไรบ้างคะ
เออ
อีดำบ้าง
เออ
เออ อีอัปลักษณ์บ้าง
อืม
อืม
อีอ้วนบ้างเพราะเราก็เราอ้วน
อ๋อตอนเด็กอ้วนเหรอ
ก็อ้วนอยู่แบบอืมอืม
อืมอ๋อ
อืม
เออกลมเราเป็นคนกลมค่ะแล้วเรา
กลมอ่า
ค่ะ
ก็ตัวสูงโดนหนักมากคือ
อืม
อืม
คุณครูเรียกเราว่าอีเปรต
ไอ้มันคือเหมือนคำด่าเลยอ่ะ
อู้
แล้วเพื่อนทุกคนเรียกตามครูว่าอีเปรต
เออเพราะสูงที่สุดในห้อง้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
โอ
สูงที่สุดในในโรงเรียน
เอาโห
อ้าวเขาไม่รู้หรอว่าเราเป็นหุ่นนางแบบตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เด็กไม่รู้หรอก
เด็ก
เออ
ก็สูงไปเขาก็เขา
ไม่รู้
อ่า
ก็ว่าล้อแบบนี้
ใช่ แล้วเราก็ให้บอกว่าความฝันของเราคืออะไรเหมือนแบบว่ามันมีครูแนะแนวป่ะให้เขียนว่าเราความฝันอยากเป็น
อ่าอ่า ค่ะ
อืม
อะไรเราเขียนว่าอยากเป็นนางงาม
อู
โอ้
้
อยากเป็นนางงามเสร็จครูก็บอกว่าโอ๊ยสภาพมึงเป็นยังไงได้เป็นนางงามได้ไงเรา
ค่ะ
เออ
เอาสิ
ดำก็ดำ
เออ
นี่ฝากถึงคุณครูด้วยนะคะอย่าบูลลี่เด็กตั้งแต่ตอนเป็นเด็กนะคะความฝันน้องมันจะหยุดไว้ตรงนั้น
ค่ะ พอช่วงวัยเด็กแล้วผ่านมาในช่วงที่เราเป็นนางงามเลยตอนนั้นเนี่ย
อ่ะ
มันเริ่มจากอะไร
มันเริ่มจากการประกวดเอ่อเวทีนางแบบก่อนค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ตอนแรกอ่ะคือพี่เลี้ยงเราไปประกวด
อืม ค่ะ
อืม
เออแล้วเราก็รู้สึกแบบว่าอยากไปดูเขาประกวดกันยังไงอ่ะ
เอาแล้วก็ไปดูทีนี้ไปดูหน้าเวทีจริงๆละ
คือเขาไปเออใช่เขาไปประกวดนางแบบนายแบบเนาะเราก็แบบรู้สึกว่าเอ้ยไปจอยด้วยดีกว่า
อ่า อ่า
อืม
เออ
เดินไม่เป็นหรอกแต่อยาก
ค่ะ
เออ
เดิน
อ่า
เออ
ประกวดไปประกวดมาค่ะคุณ
ยังไงฮะ
ได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่โปรตุเกส
โอ้โห
ตั้งแต่อายุสิบหก
โอ
คือตอนนั้นก็คืออ่ะสิบหกเริ่มเป็นสาวตัวยืดผอมละหุ่น
้
เออ
ดีละอ่
เออ
ค่ะ
า
เริ่มสวยแล้วไง
สวย
ค่ะ
ความ exotic มันเริ่มฉายแววแล้ว
แล้วไป
ใช่
ไงอ่า
แล้วไปประกวดที่โปรตุเกสเป็นยังไงบ้างได้รางวัลอะไรยังไงมาไหม
ไม่ได้อะไรมาเลยค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะภาษาอังกฤษแบบ
ค่ะ
ดักดาน
อ
อ่า
มาก
ืม
คือแบบ where you go you go where
อ่า
อะไรอย่าง
อื
อ๋
นี้
ม
อ
แต่คุณเชื่อไหมว่าประสบการณ์ที่ได้มาคือเราได้รับวัฒนธรรมเราได้ภาษามาโดยอัตโนมัติคือด้วยช่วงช่วงที่ว่ามันเด็กด้วยแหละ
ค่ะ อืม อ่า
ค่ะ
มันเลยแบบเรียนรู้อะไรมาค่อนข้างไวแต่เราไม่สามารถตอบโต้ได้นะ
อืม
อ่า
แต่เรารู้ว่า คนเนี้ยไม่ชอบเราคนนี้แบบเขามีการบูลลี่ด้วยนะคุณ
อ๋อ
เอา
มีการบูลลี่แบบว่า Asian
เอา
อ๋
แบบถ้าเป็น Asian
อ๋อ
ออ่า
ใช่ไหมออสเตรเลียหรือพวกอะไรที่มัน
ค่ะ
อ่าอ่า
เป็นแบบแถบนั้นน่ะ
อ่า
อืม
ไม่ให้นั่งนะ
อ๋อแบบอืมอืม
อ๋อ
เออเออเอเชียเห
ไปไป
เราก็ได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยเวที
รอ
ไอ้
นางงามมันมีเรื่องแบบนี้จริงๆเออเวทีนาง
วิธีนางแบบนางแบบ
นางแบบนางแบบ
แบบ
มีจริงๆเหมือน
อ่า
อืม
นางงามเลย
เออกดดันไหม
เออไม่กดดันเรา
อืม
เฉย
เราก็แบบว่าอหย่างวะ
ๆเออเออ
เกลียดอะไรเอเชียเนี่ย
เออ
เออ
พอเขาไล่เราไล่เรานะไล่ไทยแลนด์ไล่จีนไล่ไนจีเรีย
อืม อ่า อ๋อ
เราเราก็อยู่ด้วยกันสามคนเราแบบว่าแอบแบบแบบแบบอยู่ด้วย
อืม
อ่าอ่า
กันสาม
ค่ะ
อ่า
คนเราก็แบบก็มีความสุขดีเพราะเราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอเชียมันจะต้องแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม ค่ะ อ่า
อืม
เพราะเอเชียไปไหนก็โดนแบบว่า
อ๋อ
อืมโอ้รู้เลย
จริงมันเป็นแบบแล้วประกวดนางแบบนะตอนนั้นอะอายุเพียงแค่มีตั้งแต่สิบสาม
อืม
ไม่เกินสิบแปดนะคุณ
อ่า
ค่ะ
แต่เด็กแต่ละคนแรงกันมาก
โอ้โ
อ่า
แรงกันแบบ
ห
ใช่ไหมเราแบบว่าเรียนรู้วัฒนธรรมวันแรกเราไปถึงที่ปุ๊บผู้ชาย
อ่า อ่า อ่า
นายแบบ
อ่า
เขาทักทายเราแบบ
เหรอ
เรารู้ เรารู้แค่ว่าชิคชิคแต่
แล้วเรายัง
ค่ะ
นี่
เด็กอยู่นะ
แต่นี่คือจูบแรกมันมาอย่างนี้เลยอืม
โอ
เอ้อ
เราแบบ
ฮะ
อะไรวะเนี่ย
ค่ะ
คือแต่เราไม่รู้ไงใช่ไหม
ดวง มันมันรุนแรงมากคือปกติ
อ่า
อืม
มันต้อง cheek to cheek
ค่ะ
อ่า
อันนี้แบบ kiss to
อ๋
โอ
lip to lip เลย
้
อตอนนั้นเด็กด้วย
แล้วเราก็นิ่งไปก่อน
เราช็อกเลยเราแบบว่าอะไรวะเนี่ย
อืม
อืม
นี่แบบไม่เคยให้ใครจูบเลยไม่เคยให้ใครจับมือเลยแล้วแบบว่า
เออ อ่า
อืม
<laughs> เราผู้ชายอ่ะ
อืม
มันไม่ได้หล่อถ้ามันหล่ออ่ะก็ว่าไปอีก
อ่ะประมาณ
เอ
อย่าง
นายแบบประมาณนั้นนะ
อ อ่า
เออ
เสร็จหลังจากนั้นต้องบอกว่าบนเส้นทางนางแบบเราเดินบนเส้นทางนางแบบมาโดยตลอดหรือว่ามาเริ่มนางงามละ
เราพอได้จากเวทีนางแบบเราก็อยากแบบอยากเปลี่ยนสายบ้าง
อ่า
อืม
ให้เป็นนางงาม
อ่า
อืม
เราก็เริ่มมีการประกวดเดินสาย
ค่ะ
ตลกมากพอกพอกผิวอะคือนั้นด้วยความ
อ่าอ่าอ่า
อ๋อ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 
ที่ว่าตอนนั้นเนี่ย
อ่าเพราะ
อ๋อ
มันไม่ได้
ถ้าเวทีเดินสายนางงามต้องพอก
ต้องพอก
เออเขียวเลย
สมัยก่อนเนเยอร์หรือเปล่า
เมเยอร์
เออ
แล้วโปะด้วยแป้งเขียวไปขึ้นเวทีปุ๊บอีนี่เป็นใครอะดำ
เออ เออ
อ
มากแบบขนาดกลบื
เออ
ม
แล้วกลบอีกมันก็ตลกอะมันดูแบบว่า
เออ เออ
อืม
ไม่ใช่ตัวตนมันดูแบบว่า
ค่ะ
ผีอะมัน
เออ
อืม
มันมันเป็นผีแล้วมันเป็นขาวเหมือนกระดาษเลย
ค่ะ
อืม
มันรู้สึกแต่มันก็ยังเขียวเป็นเป็นขาวแบบเขียวงงไหม
แต่ช่วงเดินสายอ่ะเห็นเราเขียวๆก็คว้ารางวัลมาเยอะเหมือนกัน
<laughs> ได้มาบ้างได้บุคลิกภาพ
ฮะ เออ อ๋อ
อืมเหมือนให้ปลอบใจอะเหมือน
เพราะเราได้เป็นนางแบบมาก่อนไงถูกไหม
ปลอบใจ
ตามเวทีเขาจะให้ปลอบใจอะไปแล้วก็
เออเออ
เออ
ตกรอบไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เอารู้สึกแบบว่าไม่ใช่แล้วไปทีรายการเป็นสาย
อ่า
ค่ะ
พอแล้วพอแล้วพักแล้วมันแบบว่า
เออ
อ๋อ
เออไม่ใช่ตัวตนของเราอะเราก็ต้องมานั่งแบบ
อืม
เอียงคอ
อ่ะนางนพมาศเนาะเด้เด้เด้
เออ
ตาดา
เด้
เอออย่างเงี้ย
ตาตาดาตาดาตา
เด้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 เอออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ อ่
เออ
ก็สวย
า
เอาแต่ไม่ไม่ไง
อ่ะเสร็จหลังจากนั้นน่ะเข้าสู่เวทีระดับประเทศเลยไหม
เออ
ใช่ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าพอแล้ว
อืม
ไปประเทศระดับประเทศบ้างดีกว่า
อ่า
อืม
อ่าไปจอย
อ่า
ลองไปจอยดูตอนนั้นเราเรียนพยาบาลอยู่เราไป
อืม
อ่า
จอยแล้วเรารู้สึกแบบว่า ก็ก็ยังไม่ใช่ว่ะ
อืม
อืม
ก็ยังไม่ตรงบริบท
ค่ะ
ลองถึงสองปี
อืม
อืม
จนเราก็มาประกวด Miss Universe
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ประสบความสำเร็จ
อ่า
แต่ปีนั้นที่มากระแสอายกันมาแรงมากคนเชียร์เยอะมากนี่
ขอบคุณค่ะ
จริง
ก็เป็นหนึ่งในนั้น
เพราะทุกคนอยากได้ exotic ไปจักรวาลไง
มีวันหนึ่งฉันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านฉันตอนนั้นนางบ่นนะโอ้ยทำไมสวยจังโดนมั่นใจแล้วแบบ
อืม
อืม
หูมันสวยอะเข้าใจปะ
อันนั้นคือฉันเองค่ะฉันเองไม่ใช่ไอการฉันเองค่ะ
ไม่นางใช่แบบมา ตอนที่แบบว่านางประกวดเสร็จใหม่ๆแล้วก็นางต้องไปขอบคุณสื่อแล้วเราก็ไปทำเราก็ไปสัมภาษณ์นางตอนที่แบบว่านางต้องไปเจอขอบคุณสื่อมันขอบคุณสปอนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
อืม
แล้วว่าโอ้โหสวยว่ะเออ
ขอบคุณค่ะ
จริงตอนนั้นอะแต่เวที Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ก็ทำให้เราเปลี่ยนชีวิตอะไรหลาย
อือฮึ
ๆ อย่างจากการเป็นอายกันเลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ จากชื่อคนเรียกว่าอาย
อืม อ่า
พอเราประกวด Miss Universe อายกัน
อ๋อ
ทำไมอายกันนะคะ
ค่ะไม่รู้เหมือนกันถามถามคนเรียกสิ
ฉันรู้จริงๆแล้วมีชื่ออายหลายชื่อ
<laughs> เอาเหรอ เออ
เขาก็เลยต้องว่าเป็นอายกัน
อ่า
ในปีนั้นน่ะเหรอ
ใช่ปีนั้นก็มีอาย
อ๋อ
มีอายนั่นอายนี้คุณก็เลยต้องเป็นอายกัน
อ๋อ
ถูกแต่แต่
เออ
อืม
แต่แต่ชื่อพอนะชื่อสวยขอบคุณมากคนที่ตั้งให้
อ่าแล้วก็ใช้อายกันอย่างนี้มาตลอด
จริงๆแล้วก็ มาตลอด
คือแฟนนางงามตั้งเหรอ
น่าจะใช่นะ
ใช่แฟน
คือปกติเข้าไป
น่าจะใช่
นางงาม
ก็อายเฉยๆ
ใช่
พอแบบหลายคนแบบแสงเริ่มจากสื่อสื่อนางงามเริ่มอุ้ยต้องคนนี้เป็นอายกันเลย
ใช่
มันมีหลายหลายอาย
อ่า
ยายนี่ก็ต้องเป็นอายกันเท่านั้นอย่าง
อ่าอ่า
อ่าอ่าอ่าประมาณนั้นประมาณนั้น
นี้ อ่า และตำแหน่งก็คือเรียกว่ามีการขยับตำแหน่งด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเป็นรองอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
อ่า
Miss Universe Thailand
ไทยแลนด์ปีสองพัน
ค่ะ
นะฮะ
ยี่สิบสอง
ยังไม่สุดนี่
ยังไม่สุดใช่ยังไม่สุด
เพราะว่าเวทีก็ยังมีมงกุฎอันดับหนึ่งอยู่
ใช่
ยังไงต่อ
คือเรามีความฝันนะว่าเราอยากเปิดโรงเรียนที่มันยิ่งใหญ่อะ
อ่า
เราอยากดึงศักยภาพหลาย
อ๋อ
ๆ คน
ค่ะ
ค่ะ
ที่เขาเป็นนางงามและเขาสามารถเป็น inspiration ให้กับเด็ก
อ
ๆ หลายคนืได้
อืม
ม
ซึ่งเราก็มองว่าเฮ้ยถ้าเรามีความฝันในเรื่องนี้ เราก็ถามกับตัวเองว่าเราจะหยุดเพียงแค่นี้จริง ๆ หรอ
อืม
ค่ะ
เราไปต่อดีไหม
อ่า
อ่า
ในเมื่อแบบเราก็เรียนจบโทแล้วนี่
อ่า
ค่ะ
เราก็โตขึ้นแล้วนี่
ค่ะ
เราก็พูดขึ้นได้แล้วนี่เฮ้ยกลับมาดีกว่าวะ
อืม อืม
เออก็แบบ
เรียกว่าอุดช่องโหว่ที่ผ่านๆมาด้วย
ใช่ค่ะ
เรื่องภาษา
เรื่องภาษา
อ่าแล้วก็เรื่องอะไรอีกเรื่องการตอบคำถาม
เรื่องการพูด ปกติไอพูดหน้ากล้องไม่ค่อยได้เลย
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พูดหน้ากล้องแล้วแบบว่าพูดไม่รู้เรื่อง
เออนี่ขนาดพูดไม่ได้นะเนี่ย
อืม
เออพูดไม่ได้เนี่ย
นี่ยาวมากเออ
พูดเก่งขึ้นพูดเก่งขึ้นพูดดูมีสาระมากขึ้น
เจอ ค่ะ
อ่าอ่าถูกต้อง
แบบนี้ใช่ไหมฮะไปเรียนไหมน้องอายกัน
ถูกต้องค่ะ ไม่ค่ะ เราเรียนจากประสบการณ์ดีกว่า เราพูด
ค่ะ
อืม
อย่างนี้ดีกว่าว่าเราเราผ่านประสบการณ์มาค่อนข้างเยอะด้วยความที่ว่าเราเป็นโค้ชเป็นครู
ค่ะ
อืม
อ่า
เจอเด็กตั้งแต่แปดขวบจนจนอายุเจ็ดสิบเราสอนเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกแบบเฮ้ยประสบการณ์มาค่อนข้างแน่น
อืม
แล้วเวลาเราการออกงานการวางตัวคือเราเราเรียนมาทุกอย่างจากประสบการณ์เราโดยตรงเลย
อืม
คือบอกว่าอยากเปิดโรงเรียนนี่เป็นโรงเรียนแบบโรงเรียนสามัญหรือว่าโรงเรียนเดินแบบโรงเรียนส่งส่ง
เอาจริงๆป้าตอนนั้นไอไออะไอเปิดเปิดโรงเรียนแล้วตั้งแต่ปีสอง
ค่ะ
ค่ะ
พันยี่สิบสองเออ
อืม
เราเราประกวดจบประกวดจบแล้วก็เรียนแล้วเราก็เปิดโรงเรียน
อืม
ค่ะ
มากกว่าการเป็นโค้ชมากกว่าการเป็นครู มันคือการเป็นที่ปรึกษา
อ
อื
มันมันเหมือน
ม
ม
เป็นการสร้าง community ให้ผู้ปกครองและเด็กเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น
ค่ะอ่า อ่า
เด็กมีปัญหาแบบนี้
ค่ะ
เด็กโดนลวนลามเด็กพูดืไม่ได้
อ มอืม
ผู้ปกครองเป็นห่วง อยากให้เรามาช่วยคุยกับเด็ก
อืม อืมอืมอืม
เราก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเราเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ทำให้ครอบครัวเขากลับมาคืนดีกัน
อ๋
อืม
แล้วก็ทำให้ครอบครัวเขากลับมารักกันอีกครั้งแล้วเรารู้สึกแบบทำแบบนี้มาเรื่อยๆเรารู้สึกแบบเราเรามีความสุขเราเรารักในสิ่งที่เราทำ
อ อืม ค่ะ
อืม
เราก็แบบว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราสามารถเปิดโรงเรียนที่มันยิ่งใหญ่ได้
อ่า
แล้วเราสามารถดึงคนที่เขามีศักยภาพ มีคนที่มี
ค่ะ
talent ในเรื่องของเก่งภาษาก็ได้
อ่า อืม
หรืออาจจะเป็นแบบเอ่อเก่งร้องเพลงเก่งเต้น
ค่ะอ๋อ
เราอยากจะดึงคนเหล่านั้นมาช่วยในเรื่องของ charity
มาอยู่ในมาอยู่ในสิ่งที่เรากำลังเขาเรียก
ค่ะ
ทำ
ว่า passion
อืม
ใช่
อ่า
บางทีเราก็อยากแบบว่าเปิดเป็นกลุ่มแล้วเราก็อยากแบบสอนฟรีอ่ะ
อื
ค่ะ
เราแบบอยากอยากให้ทุกคนได้รับประสบการณ์จากคนที่เขามีประสบการณ์
ม ค่ะ
อ่า
ประสบการณ์โดยตรง
ค่ะ
อืม
เราจะดึงคนที่มีศักยภาพมาร่วมจอยกันในแบบนี่นคือสิ่งที่เรามองใน
ค่ะ ค่ะ
อืม
อนาคต
แต่ว่าวันนี้ก็บอกกับทุกคนแล้วว่าเตรียมรถทูแน่นอนจะไปไปไหนไงเดี๋ยวรอยเขาพูดเองดีกว่าถูกไหมแม่
คือก็น่าจะไม่พลาดนะฮะน่าจะไม่พลาดกับเวที่เราคิดไว้แหละ
เออ
ใช่ไหม
ไปไหนเอ่ย
สองพันยี่สิบห้าแล้วอย่างเงี้ยการลดทูอย่างเงี้ยทำให้คู่แข่งหลายๆคนเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกกลัวไม่กล้าลงปีสองพันยี่สิบห้าไหมคะ
โอ้ยมาเถอะ
อืม
มาเถอะนะ
เออ
มาเถอะ จริง
แล้วถ้าอายการต้องไปปะกับอีกคนหนึ่งอะอย่างน้องเจสซี่เขาก็ประกาศว่าเขาสองพันยี่สิบห้าหรือสองพันยี่สิบหก
เออ อ่า
ๆก็ก็ดี
เออ
ก็ดีสมน้ำสมเนื้อดี
อู้
อ๋ออยากจะบอกอะไรกับเจสซี่บ้างคะ
ขนลุก
Welcome Jesse
ถ้ามาปะกันจริงๆโอ้มันแน่
เออ
I love you I love you I love you
อื
เออ
มคู่หยุดโลกเลยอ่ะ
จะบอกว่าเรื่องของรถทูเนี่ยแฟนนางงามเขารอลุ้นแน่นอน
ค่ะ
แต่ตอนนี้ดีกว่าชีวิต happy มากเห็นคลิปแล้วคือแบบอิจฉาตาร้อนเผาเขาบอกว่า you lucky in love แบบสุดๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็พอประมาณพอหอมหอมปากหอมคอ
เออจริงไหมขออนุญาตถามอย่างนี้นะจริงไหมความรักครั้งนี้เกิดขึ้นจากการไปมูเตลู
เออเรียกว่าเขาเรียกว่า <laughs> มีกรรมเทพ
อ
เออเหรือ
ม
กรรมเทพคือคุณเฟซป๊อก
เออเหรอ
ค่ะอ๋อกามเท
เอ
พ
เออต้องขอบคุณกรรมเทพด้วย
อ ค่ะ
ค่ะ
อ่าการไปมูก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
กรรมเทพก็มีส่วน
อ่า
อ๋อ
เออเราไปมูเสร็จกรรมเทพทำงานเลย
เอาเหรอ
ค่ะอ๋
ใช่ใช่ค่ะ
ไวขนาดนั้นเลยเหรอ
อ
ใช่ใช่ค่ะ
พูดได้ไหมว่ามูที่ไหนเดี๋ยวจะไปบ้าง
มีหลายที่ลองไปดูนะ
ค่ะ
อืม
คะ ที่ถ้ำนาคา
อ่า ถ้ำนาคา
ค่ะ
เอ่อต้องไปต่อต้องไปบวชด้วยนะ
เอาเหรอ
ต้องไปบวชบวชบวชก่อนที่จะไปขึ้นถ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่า
เพื่อ เพื่อคลีนพลังงานให้มันขาวใส
อ๋อ
ก่อนที่เราจะไปรับพลังงานใหม่
อืม
ตอนรายการไปก็บวชก่อน
ค่ะ
ๆ ใช่บวชในวันเกิด
ค่ะ
อ๋อ
พอเราไปที่ใหม่ๆที่เราจะไปขอพรเนี่ยแล้วมันจะลิงก์ได้ง่าย
อ่า
อ๋
อ๋
ขึ้นละ อันนี้ทริค
อ
อ
ลองลองดูคุณไปที่ไหนคุณอาจจะ
คือสมมติว่าถ้าเราแบบปฏิบัติธรรมอยู่บ้านก็ได้หรือว่าทำให้จิตใจสะอาดแล้ววันหนึ่ง
อืม
เออ
ที่คุณกำลังจะขึ้นไปขอพรน่ะเขาบอกว่าพลังงานน่ะมันจะแข็งแรงให้สิ่งที่เราขอเนี่ยมันจะสำเร็จ
ใช
อืม
่ใช่
เร็ว
อ่า
ก็อย่างพอไอกันไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ปรารถนาขอขอเรื่องคู่เลยเหรอ
ไม่เราไปในเชิงแบบ เราไปในเชิงแบบว่าเล่าประสบการณ์
อืม
อืม
เล่าเหมือนแบบ recap ชีวิตให้ท่านฟัง
เอาเหรอ
ค่ะ
เป็นเหมือนแบบ
ไปเล่าเลยเหรอ
เล่าเลยสิ คนเราอะขึ้นขึ้นถ้ำไปสิบโมงหนูลงอะเกือบเกือบจะหนึ่งทุ่มอะ
อืม
โอ้โห
โอ้
คิดดูว่าหนูเล่าขนาดไหน
คุณคุณ recap ชีวิตคุณนานไปนะ
เออ
<laughs>
เล่าตั้งแต่เด็กจนโตเลยเหรอคะ
คือต้องเล่าให้สิ่ง
เล่า
โอ้โ
เล่า
ศักดิ์สิทธิ์ฟังบางทีเรามี
ห
เออ
เรื่องบางเรื่องที่พูดให้ใครฟังไม่ได้
ค่ะ
แต่สิ่งที่มองไม่เห็นเขารับรู้
recap ใช่แล้วบอกว่าโหเล่ามาขนาดนี้ให้เหอะ
อืม เออ
นะหนูก็
อ่ะขึ้นถ้ำนาคาแล้วไปไหนอีก
เราไปที่ไหนอีกหรอเราไปเอ่อที่นครพนมค่ะปู่ศรีสัตว์
อ๋อ ศรีสัตนคราช
อ๋อ
ถูกต้อง เอ่ออันนั้นก็ใครที่ชอบเล่นหวยไปที่นั่นดูมันจะมี
อ่า
อ่า
เหมือนแบบว่าหยิบธูปอะแล้ว
หยิบ
เออใช่
มันจะมี
ทู
ใช่ใช่
เลขอะ
อืม
วันนั้นถูกนะ
อ๋
วู
แต่เราไม่ได้ซื้อเราไม่ได้
้
อ
เออ
ซื้อเราถือเราเรา
ค่ะ
ลองจุดดู
ใช่แล้วถ่ายรูปติดไว้
ก็เหมือนว่าถ้าปู่มีจริงก็ให้เลขทูปนี้จงออกเป็นปาฏิหาริย์
ค่ะ อ่า
จริง
เออ
เชื่อเลย
ออกเลย
ออกเลย
ไม่อันนี้เรื่องจริงเคยมาแล้ว
อืม
เคยแล้วเหรอ
กับเพื่อนชื่อปิงปิง
เดี๋ยวต้องลองเดี๋ยวต้องลอง
ก็จุดเสร็จขึ้นสนามบินบินไปเลยแล้วบอกปิงปิงว่าถ้าปู่มีจริงขอให้ถูกถูกเลยซื้อด้วยแต่ว่าเราซื้อหวยรอบโลกนะ
อื ม อ่าอ่าต่อแล้วไปไหนอีกไปไปขอที่ไหนอีก
เออ
มีที่ไหนอีกเหรอต้องอยากอยากจะแนะนำให้ไปบวชไป
ค่ะ
อ่า
บวชที่เออจำไม่ได้ที่ไหนที่ที่ชลบุรีที่เขาไปอยู่ติดภูเขา
อื
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะจะจะลองหามาให้นะ
ม อ่ะค่ะได้
ลืมลืมแล้วค่ะลืมชื่อ
อ่า
อ่ะแต่อย่างนี้ดีกว่าพอ
รวมไปถึงล่ะ
อ๋อมีที่นี่ค่ะที่ทูตทูตแม่น้ำโขง
ค่ะ ทูตแม่น้ำโขงก็คือ
อยู่อยู่จังหวัดอะไรคะ
พี่เอ็มคะทูตแม่น้ำโขงอยู่จังหวัดอะไรคะ
สิ่งนี้คือเคล็ดลับทริคนะคุณผู้ชม
อ่ะคุณผู้ชมถ้าใครดูอยู่ search Google หน่อยก็ได้ทูตแม่น้ำโขง
แรงอันนี้แรง ทูตแม่น้ำโขงที่คุณมดดำ
สกลเหรอ
อ๋อ สะพานใช่ไหมสกล
ไม่ใช่ที่วัดคุณ
อ๋อวัดอาหงวัดอาหงสะดือ
แก่ง วัดอาหง
สะดือพญานาค
อันนั้นแหละ
วัดอาหงสะดือพญานาคอุ้ย
อ่า
อืมอุ้ยคุณรู้เคยไป
ขนลุก นี่ที่คือที่ขอมาทั้งหมดนี่คือเป็นสายพญานาคทั้งนั้นเลยนะ
อ่า
ใช่
อ่า
และถามหน่อยที่เขาแบบว่าต้องมี list รายชื่อหรือว่า list รูปลักษณ์ภายนอกว่าต้องยังไงยังไงอย่างเงี้ยคุณเคยไปทำไหมที่ไปขอพระแม่อะไรแบบเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ ไม่เราก็บอกว่าเอาใครก็ได้เอามาเอามาก่อน
เหรอ
อ๋
เออ
เอามาก่อนแล้วแบบว่าคือเราก็เล่าประสบการณ์ชีวิตที่มันแย่ๆในเรื่องของการ
อ ค่ะ
อ่าอ่า
มีคู่อะนะให้เขา
ค่ะ
อืม
ฟัง
ค่ะ
ว่าแบบว่าไม่ไหวแล้วว่าเรามีก็เราก็เคยมีแฟนฝรั่งมาเหมือนกันแต่เราแบบเจ็บเจ็บมา
อ่าค่ะ ไม่ success ในเรื่องความ
เออไม่ success
อืม
รัก
ใช่เราก็บอกว่าขอฝรั่งคนสักคน
ขอเจอดีๆสักคนเธอ
ใช่
อืม
อะไรเงี้ยอ่า
ขอเจอคนดีๆสักคนหนึ่ง
กรรมเทพแผงสอนเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ใช่
ตัดสินใจเปิดใจคุยกัน
ใช่ค่ะเปิดใจจริงๆเปิดใจมาตั้งนานแล้วแต่ว่าโอกาสมันยังไม่ได้ปะกันไง
ค่ะ
ค่ะ
คือเราคุยกันมาตั้งแต่สองปีที่แล้วแต่ว่า
อืม
อ๋อ
เขารู้
ค่ะ
ค่ะ
เราบอกเขาว่าเรา
อ๋อเหรอ
อ่า
มีแฟนอยู่แล้วจนกระทั่งเราก็เหมือนแบบกลับมาแทบทำงานอีกแล้วคุณคุณคุณเฟสทำงานอีกแล้ว
อ๋อ ค่ะ อ่า
อืม
อ่าเราก็เป็นนางแบบในงานนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว คุณเฟสก็เหมือนถามเพื่อนเขา
ไปเป็นแขกในงาน
ค่ะ
เราเป็นไปไปเป็นนางแบบเขาส่วนแฟนเราไปเป็นแขก
อ่า อ๋อ
อืม
อ่าแล้วเราแล้วอะไรนะเขาก็ถามคุณเฟสถามคุณคุณโอลิเวอร์ว่าถามแฟนเราว่าโอเคไหม
ค่ะ
ที่ว่าจะให้อายมาเป็นนางแบบเพราะว่าตอนนั้นเขาก็คิดว่าเรามีแฟนแล้ว
อืม อ่าอ่าอ่า
คุณแฟนเขาก็บอกว่า it's okay she have boyfriend
อืม
อุ้ย
แล้วเหมือนเขาก็เห็นหน้าเราเคยดูหนัง Shades of the Grey ไหม
อ่า
รู้จักเปล่า
ไม่รู้แต่ละ
ไม่ ก็ไม่เป็นไรอนาตาเซีย
เอ
อ่า
เราเป็นอนาตาเซีย
อ เออ
เราก็หันไปคุยกับคุณโอลิเวอร์ว่าเราเหมือนเราถ่ายรูปรวมกันอยู่แล้วก็พูดชื่อโอลิเวอร์
อ่า
แล้วเขาก็หันมาคุยกับเราว่า I
เอ้
แค่นี้เราก็เหมือนเราคุยกันแค่นี้
ย จริงเหรอ
นะเราคุยกันแค่นี้จริงๆ
ท่านนะ
สั้นมาก
แต่มันคลิกเลยอ่ะเออ
ใช่มันมันเหมือนแบบ
เอ
อื
เออมันแบบ
อ
ม
อย่างนี้เลยเราก็เขาหลังจากนั้นเขาก็ทักมาหาเราแล้วเขาก็ได้รู้ว่าเราโสดแล้วนะ
อ๋อ เขาเพิ่งมารู้
เพิ่งมารู
เขาเข้าใจผิดมาตลอดกับประโยคสั้นๆที่เจอกันแค่แวบเดีย
้ อ่า
อ
ใช่
ว
ืมเป็นไงบ้างกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเลย
แน่นอนนะ
นะ
ตอนนี้ไปไหนเขาเรียกมาดามเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนี้
ชีวิตเราก็ไม่ใส่
อ๋อ
เรียกอายเหมือนเดิมเหอะ
เห็นมีทริปไปต่างประเทศหลายหลายทริปเหมือนกัน
เออ
ใช่ค่ะ
ไปไหนกันมาบ้างคะ
ไปเอ่อฝรั่งเศสค่ะตอน
ค่ะ
อืม
ใต้ไปซานโตเป เอ่อไปสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปเยอรมนี
ค่ะ
ไปเอ่อ อะไรอีกนะ ไปที่ไหนอีกนะ
อ่ะก็ไปหลายที่
อืม
อ่ะใช่ค่ะลืมแล้ว
หลายๆคนก็เลยเรียกว่ามาดามอายกัญไปเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้ ใช่ไหม
มองมองความรักยังไงดีกว่าในครั้งนี้ดีกว่าเพราะหลายคนก็จับตามองเราเยอะวันที่มีคลิปหลุดออกมาเนาะ
<laughs> อืม
ค่ะ
หลายคนก็เว้ากันเลยทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
มองความรักเหรอ
อืม
เออ เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าเราใช้ใจแลกใจ
ค่ะ อ่า
เราจะไม่เชิงแบบว่าไปกดดันเขาแบบ
อ่าอ่าอา
you have money
อ๋ อ
can you buy some some bag for me
<laughs> เอ อ
can you buy some car for me
อื
แบบ can you give some my girl ถือว่าแบบอย่าไปกดดันเขาดีกว่าเออเราเป็นแบบเชิงแบบว่าอยู่ๆเงียบๆของเราไปให้เขารู้สึกแบบว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานได้
ม เออ ค่ะ อืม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 ื
อ ม
ยืนด้วยลำแข้งด้วยตัวของเราได้ให้เขารู้สึกแบบว่าผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
เออเขาให้เขามองรู้สึกแบบว่าคนนี้น่าจะ เดินไปด้วยกันได้
น่าค้นหา
อืม
ใช่น่าค้นหาดีกว่าดีกว่าที่เราเป็นแบบว่า
อ่า
oh can I have money please
อ
อืื
ม
ม
เราไม่อยากให้ทำให้เขาแบบตกใจ
อืม
ค่ะ
ณตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับเขาบ้าง
ฮะ <laughs> ก็ thank you so much for coming in my life um I don't know I don't know where's life gonna be after this, but I hope you're gonna be my side, that you're gonna be my support. I know you care me, and I do care for you too.
อ
อุ้ยทำไมเราเขินอ่ะ
ื ม
เขาเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นเนาะเห็นไหม่แล้ววันนี้เราก็อยู่กับอายกันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดคุณผู้ชมขาขอบคุณอายกัญมาก
ใช
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอายกัญมากๆจริงแล้วก็รอนะคะ Road to สองพันยี่สิบห้า แต่ว่าเวทีไหนเดี๋ยวรอน้องอายกัญเนี่ยประกาศอีกทีหนึ่งแต่ว่าถ้าประกาศปุ๊บเนี่ยคู่แข่งมาได้นะอายกัญบอกว่าต้องมา
ค่ะ เออ
มาเยอะเลย มาเลย
แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ดูจนจบแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ด้วยแล้วกันค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะมาดาม
ขอบคุณขอบ